งเลวทรามทำไมจึงเป็นอริยสัจได้ ก็เป็นนะนี่ตกอะไรไปตวงนะ ยะเนาะ สมมุติบัญญัติปรมัตถ์คืออะไรนั่นไงแยกสมมุติกับปรมัตถ์ไม่ได้จะตรัสรู้อริยสัจได้หรือไม่ ลักษณะที่จตุกะเป็นต้นคืออะไร ปัจจตลักษณะเป็นต้นเป็นอริยสัจใด สติปัฏฐานสี่เป็นอริยสัจใดอริยสัจสี่เป็นสติปัฏฐานใด อริยสัจจญาณคืออะไร สวนมยญาณเป็นต้นคืออะไรอนุโพธญาณคืออะไรอริยสัจสี่เป็นโลกิยะหรือโลกุตระทุกขญาณเป็นต้นคืออะไร ทุกขญาณเป็นต้นละกิเลสอะไรได้บ้าง ทุกขญาณเป็นต้นเป็นญาณเดียวกันหรือ คนละญาณ นะทุกขญาณ สมุทัยญาณอะไรเงี้ยนะ รอบสามอาการ12คืออะไรอภิญญยธรรมเป็นต้นคืออะไร อภิญญาปัญญาเป็นต้นคืออะไรญาตปริญญาเป็นต้นคืออะไรปริญญาสามนั้นเป็นโลกิยะหรือโลกุตระ อนุโลมญาณโคตรภูญาณนะถือแก้เข้าไปด้วยเลยนะ โคตรภูญาณเป็นปริญญาใดในปริญญาสาม อนุโลมญาณโคตรภูญาณนะ ตทังคปหานเป็นต้นคืออะไร ปหานะกับสังวรมีความหมายอย่างไรโลกิยะสัจฉิกิริยาเป็นต้นคืออะไรโลกิยะภาวนาเป็นต้นคืออะไรสัจจญาณเป็นต้นคืออะไรสัจจญาณเป็นปริยัติปฏิบัติหรือปฏิเวท ญาตปริญญาเป็นต้นเป็นสัจจญาณหรือญาณอะไรตทังคปหานเป็นต้นเป็นสัจจญาณหรือญาณอะไรโลกิยะสัจฉิกิริยา เป็นต้นเป็นสัจจญาณหรือญาณอะไรโลกิยะภาวนาเป็นต้นเป็นสัจจญาณหรือญาณอะไรอภิญญาปัญญาเป็นต้นเป็นทุกขญาณหรือเป็นทุกขญาณเป็นต้นหรือตทังคปหานเป็นต้นเป็นทุกขญาณเป็นต้นหรือ โลกิยะสัจฉิกิริยาเป็นต้น เป็นทุกขญาณเป็นต้นหรือ นะโลกิยะภาวนาเป็นต้นเป็นทุกขญาณเป็นต้นหรือทุกขณะให้ทานเป็นต้นเป็นปริญญากิจหรือกิจอะไรสัจจวิมุตติ เป็นต้นคืออะไรวิมุตติญาณคืออะไรตทังควิมุตติ เป็นต้นคืออะไรวิสุทธิเป็นต้นคืออะไรโพธิปัจจยธรรมเป็นสัจจะใดปริญญาใดญาณใดอนุโพธญาณเป็นต้นคืออะไรเป็นโลกิยะหรือโลกุตระ สัจจญาณเป็นต้นเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไร ทุกขญาณเป็นต้นเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไร นะวิปัสสนาญาณ16เป็นโลกิยะหรือโลกุตระ อริยสัจสี่เป็นอารมณ์ของสติปัฏฐานใดเจริญอย่างไร สภาวธรรมของทุกขอริยสัจเป็นต้นคืออะไรสัจจะสี่เป็นอารมณ์ของสติปัฏฐานหมวดอื่นได้หรือไม่ กำหนดรู้นิโรธและมรรคอริยสัจได้จริงหรือจิตที่ทำให้เกิดจิตตจรูปมีกี่ดวงจิตตจรูปมีทั้งหมดกี่กราบ แม่เมื่อยลูกตาเว้ย สงเคราะห์จิตตชกาบลงในจิตตชรูป จิต16 19 26 32คือจิตอะไรบ้างจิตกี่ดวงที่ไม่ทำให้เกิดรูป นะจิตกี่ดวงที่ทำให้เกิดจิตตชรูปสามัญเท่านั้น จิตกี่ดวงที่ทำให้เกิดอิริยาบถเท่านั้นจิต19 26 32ทำให้จิตตชรูป นะ เกิดได้กี่หมวด กี่กราบ กรรมสกตายานเป็นต้นคืออะไรธรรมญาณเป็นต้นคืออะไร อ้าวมันไม่จบไปเลยมันไม่จบนี่วะ อ่ะมันจบเลยรู้ป่ะ แค่นั้นเหรอ อู้แหมมาเยอะแยะนะท่านอาจารย์อะไรนะ มาสมบูรณ์ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ยกอะไรมาเยอะแยะไปหมดอ่ะ นะ คนหน้าดูเลยนะ ขยันนะอาจารย์เนี่ย เมื่อหมู่สัตว์เสื่อมลง สัทธรรมก็เสื่อมสูญไปสิกขาบทจึงมีมากและภิกษุตั้งอยู่ในอรหัตผลจึงมีน้อยสัทธรรมปฏิรูป ยังไม่เกิดขึ้นในโลกตราบใดตราบนั้นสัทธรรมก็ยังไม่เสื่อมสูญไปแต่เมื่อใดสัทธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นในโลก เมื่อนั้นสัทธรรมย่อมเสื่อมสูญไปทองคำปลอม ยังไม่เกิดขึ้นในโลกตราบใดตราบนั้น ทองคำแท้ก็ยังไม่หายไป ไม่เกี่ยวอะไรวะทองคำปลอมเกิดขึ้นแล้วทองคำแท้มันจะหายไปเป็นไง นะ ถ้าคนไปพากันถือสำคัญเอาทองปลอมมาสินะก็เลยไม่สนใจทองคำแท้งั้นเหรอ ทองคำแท้เหมือนแท้เหมือนเดิมเนาะ ใช่ป่ะ อันนี้คือหายไปจากใจของคนนะนี่เปรียบเทียบดูนะในใจหายไปจากใจของ คนนะเพราะว่า เมื่อสมคนไปสำคัญเอาทองปลอมแล้วไอ้ทองปลอมเขาก็ไม่พากัน นะ ใช้สอย และเมื่อใดทองคำปลอมเกิดขึ้นในโลกเมื่อนั้นทองคำแท้จึงหายไปฉันใดสัทธรรมปฏิรูปก็ยังไม่เกิดขึ้นในโลกตราบใด ตราบนั้นสัทธรรมก็ยังไม่เสื่อมสูญไปแต่เมื่อสัทธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นในโลกเมื่อนั้นสัทธรรมย่อมเสื่อมสูญไปฉะนั้นเหมือนกัน อันนี้จะว่าเป็นความบกพร่อง นะของบรรพชิต หรือความบกพร่องของคฤหัสถ์หรือความบกพร่องทั้ง บรรพชิตและคฤหัสถ์นะครับที่ไม่ช่วยกันนะเรียนรู้พระสัทธรรม นะครับไว้ อันนี้ก็เป็นความจริงนะ อย่างสมมติว่า เอาสมมติเรื่องเราไปบิณฑบาตในปัจจุบัน ก็ไม่ไปรับข้าวโยมไหมเฉยไม่เคยบอกเหนือบอกใต้บอกพุทธบอกธรรมบอกสงฆ์ไม่เคยบอกอะไรทั้งสิ้นอ่ะโยมมีหน้าที่ใส่ก็ใส่ไปพระมีหน้าที่รับก็รับ ไปไม่รู้เหมือนกับว่าเป็นหนี้กันมาแต่ชาติไหน เป็นหนี้หรือเปล่าไปเก็บหนี้เหรอ นะเก็บเงินกู้ ก็ไม่เคยบอกเคยกล่าวอะไรคุณอันนี้ก็พูดกันตามตรงอะนะ พระภิกษุไม่ได้ทำหน้าที่ของพระภิกษุอยู่ดีๆความรู้ความเข้าใจมันจะวิ่งเข้าไปในใจของโยมได้ไหมครับ ไม่ได้อยู่วัดก็ไม่เทศไม่แสดงธรรมไม่ทำอะไรมันทั้งสิ้นนะ แล้วประชาชนเขาจะรู้ได้ไงเมื่อเขาไม่รู้ นะความเข้าใจ นะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับใน นะ พระหุการสูตรนะพระผู้มีภาคเจ้า นะครับ นะ สั่ <coughs> งพระภิกษุทั้งหลายว่า นะ ภิกษุทั้งหลาย นะญาติโยมทั้งหลายเป็นผู้มีอุปการะมากแก่ นะพวกเธอ แม้พวกเธอก็จะเป็นผู้มีอุปการะมากแก่ นะ ญาติโยมทั้งหลายเหล่านั้น นะ <coughs> พวกเธอจงแสดงธรรมมันมีความงามในเบื้องต้นความงามในที่ ท่ามกลางความงามในที่สุดพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ จงประกาศพรหมจรรย์ อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้น เชิง แก่เทวดาแก่ ญาติโยมทั้งหลายเหล่านั้น นะบรรพชิตและคฤหัสถ์อาศัยกันและกันด้วยมาตรแห่งอามิสทานและธรรมทานย่อมอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นี้ <coughs> คราวนี้ภิกษุไม่ได้ทำหน้าที่ของพระภิกษุญาติโยมอยู่ดีๆมันจะรู้ไปได้ไงวะ ไม่ได้ คราวนี้เป็นความบกพร่องของพระภิกษุ นะแต่ว่ามันก็เกิดจากประเพณีที่มันเกิดขึ้นจากไอ้นี่ด้วยจะไปโทษพระอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ปัจจุบันโยมเขาก็ไม่ได้นิยมให้พระสอนด้วยนะใช่ป่ะ นะเขาก็ไม่ได้นิยมให้พระสอนเท่าไหร่ นะเพราะว่าปัจจุบันนี้การประเพณีการทำมาหากินของญาติโยมเขาก็เต็มที่อยู่ของเขาอยู่นะ จะให้เขา มาวัดมาวาเหมือนสมัยก่อนได้ไหมครับ ไม่ได้ นะเขาไม่ได้มาวัดมาวาเหมือนกับไอ้สมัยก่อนเมื่อก่อนมันยังมีเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ วันอุโบสถว่าวันอุโบสถก็ มีวันปกติอุโบสถ5 ค่ำ 8 ค่ำ 14 ค่ำ 15 ค่ำอะไรเงี้ยนะ 14 ค่ำ 15 ค่ำ นะแต่นี่ถ้าเป็น14ก็เป็นวันพระเดินขาดแต่ถ้าจะเอาทั้ง14 15มันก็ได้แค่ปักเดียวมันก็ได้ทั้งเท่าไหร่นะ ได้ตั้ง4 วันแล้วนะได้ตั้ง4 วันแล้วถ้าจะเอาปักเดียวนะ ปักเดียวก็ได้ต้อง4 วันแล้ว2 ปักก็ได้เป็น8 วันเอาถ้าจะเอาทั้ง14 15นะแต่เราแค่14อย่างเดียวหรือ15อย่างเดียวมันก็ได้3คราวนี้ โยมเข้ามาฟังธรรมมาเวลาเข้ามารักษาศีลอุโบสถเขาทำอะไรกันครับ นะ เวลาโยมมารักษาศีลอุโบสถเขาก็ไม่ได้ทำอะไร นะในวันนั้นกิจที่เขาจะทำมีกี่อย่างครับ นะคนที่สมาทานแล้วอาจารย์ แล้วอาจารย์ทิปิสระ คน ที่เขาสมาทานศีลอุโบสถแล้วเขาทำอะไรนะกิจของเขาอะ มีสองอย่าง นะก็มีฟังธรรมแล้วก็มนสิการหรือกรรมฐานใช่ไหม นะ มาให้ เขาก็ ฟังธรรมกับมนสิการ กรรมฐานอันนี้ที่กิจที่พึงทำนะครับนะเขามีสองอย่างคราวนี้ญาติโยมเขามีโอกาสเหมือนในสมัยก่อนนะป่ะ ในสมัยก่อนไม่ค่อยมีนะครับนะไม่ค่อยมีคราวนี้ มันจะว่า ไปมันก็นะภิกษุก็มีส่วนญาติโยมก็มีส่วนนะครับที่จะทำให้ความเคารพใน พระศาสนามันน้อยลงไปเองนะครับนะ นะ สาคารานาคาราจำอยู่ไหนวะเนี่ย นะ เจอป่ะไม่เจอแล้ว ฮะ อ๋อมันกลายเป็นสาคาราไปเนี่ยหนูเอ้ย สาขานะ มียัง เอ๊ะทำไมนี่มันค้นหายากจริงๆเว้ยมันพิสดารจริงๆไอ้ตัวเนี้ยผมก็ประหลาดกับมันนะ ผมกดมัน ไม่ได้เหมือนกับไอ้อื่นเขานะ แต่ว่าไปปรากฏอันนี้เอาได้ละ สา คาลานะ นะครับ ในพระสูตรนี้นะครับใน สูตรเนี้ย นะ นี่นะพหุกาละ สูตรนะครับในเรื่องนี้พระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้แบบนี้ว่าในอิติพุทธกาลนะครับ ภิกษุทั้งหลายพราหมณ์และคหบดีก็คือญาติโยมเนาะเป็นผู้มีอุปการะมากแก่พวกเธอ นะอุปถากพวกเธอด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะยารักษา โรคแม้พวกเธอจงเป็นผู้มีอุปการะมากแก่พราหมณ์และคหบดีเรา นั้น จง นะแสดงธรรมมันมีความงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ จงประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่ นะเขาเหล่านั้น นะภิกษุทั้งหลาย นะบรรพชิตและคฤหัสถ์อาศัยกันและกัน นะ อย่างนี้ นะด้วยสามารถแห่งธรรมทานและอมิสทาน ย่อมอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ นะเพื่อประโยชน์แก่การ ข้ามโอคะ เพื่อกระทำให้ แจ้งนะเพื่อกระทำที่สุดแห่งทุกข์ นะโดยชอบ นะดังนี้พระผู้มีพระเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้แล้ว นะในข้อนั้นพระองค์ได้ตรัสไว้อย่างนี้ว่าสาคาราอนาคาราจะอุโภอัญโยญานิสิ ตาอาราธยันติสัทธัมมัง โยคะเขมังอนุตตรัง นะสาคาราคือคฤหัสถ์อนาคาราคือบรรพชิตทั้งสองอัญโยญานิสิตา นะ อาศัยกันและกันนะครับย่อมยังพระสัทธรรมอันยอดเยี่ยมอันเกษมจากโยคะให้ สำเร็จได้ นะ ก็ นะ บรรพชิตไปรับอะไรเขาจีวร นะปัจจัยเสนาสนะปัจจัย นะก็ทั้งหมดอะไรปัจจัยสี่ในเรือนเขาแล้วนะครับ ก็ นะ จึงได้ประพฤติปฏิบัติธรรมพวกญาติโยมก็มาอาศัย พระเหมือนกันนะคฤหัสถ์นะ นะก็ มันเป็นอย่างนี้คราวนี้หน้าที่มันเป็นแบบนี้ในการสืบทอดงานศาสนาตอนนี้มันก็เกิดความมึนๆงงๆกันอยู่นิดนึง นะ เมื่อก่อนนี้พระภิกษุเนี่ยมีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือ นะญาติโยมอย่างเต็มที่นะ การเรียนการศึกษามอบให้พระนะเป็นผู้จัดนะโดยอาศัยมาวันอุโบสถนะครับ แต่ปัจจุบันวันอุโบสถไม่มาแล้วก็จะทำไงครับแถวบ้านนั้นแถว เกาะของอาจารย์ทีปิสระนั้นยังมีโยมมาถือศีลไหม มีแต่ผู้แก่ผู้เฒ่าเนาะ นะผู้น้อยมาไหม น้อยไปหางานท่องเที่ยวหมดเนาะ ทีนี้ด้วยสภาพเศรษฐกิจสังคมที่มันจะว่ามันรุ่งเรืองกว่าสมัยก่อน หรือจะว่ามันเดือดร้อนยิ่งกว่าสมัยก่อนเนื่องจากว่ามันมีวัตถุกามที่มีราคาแพงขึ้นมาเยอะ วัตถุกามที่มีราคาแพงอย่างสมมติว่า ทำนาได้ กำไรปีหนึ่ง ไร่หนึ่งสัก 4-5 พันสมมตินะไม่รู้ได้จริงหรือเปล่านะ10 ไร่ก็ได้กี่หมื่นครับ 4-5 หมื่นเนาะ แต่ว่าค่าโทรศัพท์ เดือนหนึ่งก็ 200-300 หรือไปซื้อสักเครื่องอะชิปเป๋งในนาหมดไปเกือบปีหนึ่งอะ เห็นป่ะ แพงๆอะโอ้ไอ้นู่นค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่อะไรเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นความดิ้นรนความเดือดร้อนของประชาชนมีเยอะไหมครับ เยอะนะก็พยายามที่จะรู้ข่าวสารเพื่ออะไรทั้งหมดนะครับอยู่เพราะนั้นก็เวลามันก็ไม่ค่อยจะมีนะครับภิกษุก็เลยพอไม่มีเวลาไปเข้าด้วยใช่ป่ะ มีป่ะ ภิกษุก็มีแต่ไปไล่ตามโลกก็ไม่มีเวลาเหมือนกัน นะครับในยุคปัจจุบันนี้นะพระสัทธรรมมันจะรุ่งเรืองก็ไม่ใช่ของง่ายจะมีญาติโยมมานั่งฟังธรรมอย่างมุดเราไปรับบิณฑบาตเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขามันจะมีพระพี่เสือพระภิกษุรูปหนึ่งทำหน้าที่อนุโมทนาใช่ไหมครับ เหมือนท่านจุลการเอ๊ะเราแปลไปยังจุลการแปลยัง ที่เขาว่าจุลการมหาการที่ว่าเจ้าต้องเหลือไว้รูปหนึ่งเพื่อแสดงธรรมอย่าให้มหาการแสดงธรรมนะ แล้วก็นิมนต์พุทธเจ้ากลับไปก่อนใช่ไหม พอจะกลับไปปุ๊บก็จะจับในลังกาเขาเป็นงั้นผมเคย ไปเดินบิณฑบาตอยู่ทีหนึ่งที่ นิมระเวะ ชื่อเขาแปลกๆนะของเขาเนี่ยไม่ค่อยจะออกไปเออนะครับอย่างคุณ อะไร เนี่ยทีปิดสระก็จะเป็นทีปิดสระ จารุธรรมะอย่างเงี้ยนะอภิวันเนอะอย่างเงี้ยนะ อันนี้ที่นิมระเวะก็เป็นที่ของพระเถระ รูปหนึ่งที่เป็นชื่อว่าธรรมทินะเถระที่อุปัชฌาย์ของท่านเป็นอะไร ผู้สำคัญผิดนะแล้วท่านให้อธิษฐานเป็นอธิษฐานในเนรมิตรูปช้างขึ้นใช่ไหม อุปัชฌาย์กลัวก็เลยรู้ว่าตัวเองยังไม่ใช่เป็น พระอรหันต์ถ้ำนี้ยังอยู่นะพระเถระท่านอยู่วัดป่าก็อยู่จริงนะป่าของท่านอ่ะ คือไม่ให้มีไฟเอาดิพระเถระแล้วท่านก็ชอบพระเถระไทย ที่ว่าชอบไปบิณฑบาตเป็นวัดใช่ไหมบิณฑบาตพระเถระไทยไปบิณฑบาตไปอะไรอย่างเงี้ยชอบปฏิปทาทางสายป่านะของศรีลังกานะ บิณฑบาตเป็นวัดของไทย ผมก็ไปดูไปถึงปุ๊บนะท่านก็ไปอยู่ ในเงื้อมหินนะในเงื้อมหิน หินก็ไม่ใช่หินใหญ่โตคุณก็มีหินสักก้อนหนึ่ง มันจะโตแล้วก้อนสักครึ่งของก้อนสักครึ่งเนี่ยแล้วท่านก็อยู่เงื้อมๆไปหน่อยๆนะครับแล้วก็ทำที่ปกปิดหน่อยนึงเพราะว่าเข้าไปของท่านก็ไม่ได้อยู่อะไรพิเศษนะครับผมผ้าสองชั้นมัดใหญ่ๆ ฉันอาหาร มื้อเดียวนะครับท่านก็ไปบิณฑบาตแล้วท่านก็ นะอนุโมทนาญาติโยมแล้วจึงเอาอาหารกลับมาวัดใช่ไหมครับแต่เช้าๆก็จะมีโยมเข้ามาส่ง นะแต่ผมไป ผมก็ขำๆเหมือนกันนะไปเจอพระศรีลังกาเนี่ยนะท่านเป็นคนอ่อนน้อมดีนะ ท่านก็ชวนผม นะ ไปนั่งสมาธิบูชาพระเจดีย์กัน ผมก็ไปแต่นี้ไปท่านก็บอกว่าให้ถือไฟฉายไปแต่อย่าฉาย แล้วถ้าผมบอกให้วิ่งคุณก็ต้องวิ่งนะเอาดิ มันจะมีช้างเข้ามานะครับให้ผมถือไฟฉายไปแต่ไม่ให้ผมฉายนะครับเดี๋ยวจะฉายนั่นมันอันตรายถ้าให้ถือไปด้วย นะครับแต่ผมบอกให้วิ่งแล้ววิ่งเลยนะเอาไปก็ไปแกวะ นะ แล้วก็ในนั้นมันก็มีลิงมีเก้งมีเสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมีช้าง เวลาช้างมาในตัวมันจะโตๆ ในท้องมันจะคุกคัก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 อยู่อย่างเงี้ยนะครับมี พระองค์หนึ่งไปล้อมเล่น นะไปล้อมเล่นอ่ะล้อช้างอ่ะ ตอนนี้ พ่อพระก็มาเยี่ยมเหมือนก็จับพ่อพระฟาดก็ตายเลย นะแต่มากลางคืนจะไปฉายไฟอยู่มันโกรธเอา แล้วก็มาบริเวณที่ใกล้ๆที่พระเถระอยู่นะ เขาก็จะเนื่องจากมีเป็นหินเป็นธรรมดาแล้วก็ก้อนหินแล้วก้อนแล้วก็มีเพิงเข้าไปหน่อยๆท่านทำอยู่เพราะนั้นที่จงกรมท่านก็ถึงทำที่กันช้างไว้หน่อยถึงไม่เดินจงกรม นะ เช้าลงมาก็เอามีเสือเข้า มาไล่กัด นู่นกัดนี่ ตอนนี้ตอนไปนั่งพระเจดีย์ที่ขำเมื่อนั้นเข้าไปอีกแกก็นิมนต์ผมไปนั่ง ผมก็ขึ้นไปนั่งบนเจดีย์ นั่งไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็เหนื่อยล้ามาทั้งวันแล้วนะครับ แต่ผมหันไปดูอ้าว ทำไมแกนอนแอ่งแมงอยู่ตรงนั้นวะ นะผมเริ่มไปปุ๊บผมเห็นแกนอนนึกว่าแกจะนอนพักหนึ่งนะเดี๋ยวก็ขึ้นมานั่งด้วยกันป่า ปล่อยให้ผมนั่งอยู่ตรงนั้นนะผมบอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่มีประโยชน์หรอกคุณ นะคุณให้ผมมานั่งหนาวอยู่ตรงนี้แต่แล้วคุณก็มานอนไม่สร้างกำลังใจให้กันเลยดีกว่าก็กลับไปพักด้วยกันเถอะ นะ แต่แกก็อยากให้เราทำความเพียรไงไปเลยไปบนเจดีย์ นะครับเขาก็มีศรัทธาดีนะแกบอกว่าผมสมัยก่อนที่ผมมาใหม่ๆนะ ใหม่ๆเนี่ยนะโอ้ผมวิ่งหนีควายป่ากันสองรูปดิวิ่งหนีกัน นะ วิ่งหนีควายป่ากัน นะแล้วก็แกเล่าให้ผมฟัง ผมเนี่ยไปอยู่รูปเดียว นะในที่จงกรม หมีมันก็มานะมันมานั่งอยู่ที่สุดจงกรมอะผมซักผ้าปุ๊บมันก็หันมามองผมพอผมหันไปมองมันมันก็ไปที่อื่นมันก็หันหน้าไปทางอื่น นะแต่เดี๋ยวมันก็มาวันหนึ่งผมก็เย็นๆออกไปเดินจงกรมเสร็จกลับมาผมก็มาเปิดประตูถ้ำ เอ๊ะทำไม วันนี้ไอ้บาตรมันมาอยู่แถวนี้วะ บาตรผมไม่ได้วางไว้ตรงนี้อยู่ไหนได้ไม่ใช่บาตรนะครับมันเป็นหมีตัวเบ้อเร่อเลยอยู่ข้างๆกันนะครับพอแกก็วิ่งโอ้ยหมีมันก็ตกใจไปด้วยเหมือนกันนะครับ เช้าๆแกบอกว่าไปบินออกไปบิณฑบาตแต่มืดโอ้ยทำไมวันนี้ก้อนหินมันเยอะแยะเต็มไปหมด แกบอกก้อนหินเต็มไปหมดเลยก้อนหินปรากฏ พอมองไปมองมาโอ้มันไม่ใช่ก้อนหินเนี่ยช้างเต็มเลย นะช้างเต็มเลยนะครับ แกบอกโอ้แต่ว่าช้างเนี่ยเวลามันอยู่ได้หลายตัวมันจะไม่กลัวคน มันไม่กลัวคนเพราะมันถือว่ามันจะ ถือมันมีพวกมีหมู่ใช่ไหมมันก็ไม่ทำ คราวนี้ไอ้นั่นคือที่ <coughs> แกก็เล่าถึงว่านะแกไปอยู่ที่กระดุมพิคะระ กระดุมพิคะระเนี่ยนะครับ มันจะเป็นภูเขาหนึ่งที่มีหินรูปจระเข้นะครับอยู่บนยอดเขาด้วยนะ แต่ที่นั่นมันมีหมีมีจระเข้มีช้าง นะครับคราวนี้ก็ เช้าๆก็ออกไปบิณฑบาต นะไปบิณฑบาตพระเถระเดินนำหน้า แกก็เดินตรงกลางพระเถระถือร่ม แล้วก็เณรเดินตามหลัง ไปทำมาอ้าวช้างมันกำลังตกมันเนี่ยโอ้โห พอแกเห็นช้างได้ปุ๊บแกก็ หันหลังได้วิ่งเลยนะครับ บอกสงสารพระเถระก็สงสารนะคุณนะ แต่ว่า ผมกับเณรเนี่ยหันหลังวิ่งเลยครับนะพระเถระก็ไม่รู้เห็นมันโยนร่มมันก็ช้างมันก็ขยี้อยู่ตรงนั้นนะครับโอ้โห แกก็วิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาจนถึงซอกหินนะครับอ้าว พระเถระมาอยู่ข้างหน้าเณรได้ไงเนี่ยโอ้พระเถระเร็วเหมือนกันนะคราวนี้แกก็คานเข้าไปหลบครับคานเข้าไปหลบอยู่ข้างในหิน พอซอกเล็กๆซอกน้อยๆช้างลงได้หมดเลยนะคุณนะ ช้างมันเก่ง เสร็จแล้วก็โอ้ช้างมันก็มาก้มมองครับ ก้มมองอยู่ชั่วโมงหนึ่ง นี่มันจะเอาพระยังไงดีวะ นะกำลังตกมันนะ เอาไม่ได้พอถึงช่วงครบประมาณชั่วโมงมันก็ไป คราวนี้มันก็มีแอ่งน้ำอยู่ข้างบนยอดเขามีจระเข้เยอะนะครับแล้วก็มีกระดูกจระเข้แต่ผมไปอยู่ตามถ้ำก็เห็นเขาพอจระเข้ตายเขาก็เก็บมาพวกที่นี่จระเข้ที่เนี่ยมันดีมันไม่ทำพระ คุณเชื่อไหม คราวนี้แกก็มีพามีอุปกรณ์คล้ายๆเรือพาผมไปกลางน้ำ นะไปแล้วแกก็ไปปล่อยผมไว้ ตรงหินน่ะแกบอกว่าพันเตรอตรงนี้เดี๋ยว นะเดี๋ยวผมจะกลับมารับ คุณเชื่อไหมคุณว่าผมเชื่อแกไหม เฮ้ยมันจะได้ไงวะ ไม่เชื่อกูหรอก สักพักแกก็พาผมออกจากไอ้ก้อนหินก้อนนั้นไป โอ้โหทีนี้มันมีพายจระเข้ขึ้นเลย มีพายจระเข้ขึ้นบอกเนี่ยพันเตมันอยู่ตรงนี้เอง โธ่ นะพาเรามาใกล้ๆเสร็จคราวนี้พวกพระจีนนะครับพระจีนจากสิงคโปร์จากมาเลเขาก็ไหว้กันได้ไม่กลัวนะ แต่ว่า ไม่ได้นะคุณเราต้องไม่บาดไว้ก่อนเชื่อไหมมีอยู่กี่อย่างครับที่ไม่ควรไว้วางใจ ฮะ7หญิง ชั่ว พิษเขาโลกน้ำชาเคยได้ยินหรือเปล่า หญิงชั่วพิษเขาโลกน้ำชา นะหญิงชั่วพิษเขาโลกน้ำชานะ7อย่างที่ไม่ควรไว้วางใจ นะ อ่ะ นะครับ7อย่าง ที่ ไม่ควร วางใจนะครับ หญิง ชั่ว พิษ เขา โลก น้ำ ชานะครับ อิทธินัง ทุชนานันจะ <coughs> วิสาโสโนปปัจฉเต วิสัสสะ สิงคิโน โลคะ นาที ราชะ กุรัสจะนะ หญิงชั่วพิษเขาโลกน้ำ ชา นะ วิสาโสความคุ้นเคยความวางใจณอุปปัชเต ย่อมไม่สมควรความวางใจใครครับวางใจ หญิงผู้หญิงก็วางใจผู้ชายผู้ชายก็วางใจผู้หญิงทุชนานันจะชนชั่ว วิสัสสะอย่าพิษ สิงหิโนสัตว์มีเขามีเขี้ยว นะ โลคะ ความป่วยไข้เห็นเป็นเล็กๆน้อยๆไม่ระมัดระวังนะครับกลายเป็นโรคใหญ่ตายไปแล้วก็มีนะครับใช่ป่ะ นาทีแหล่งน้ำ แหล่งน้ำนะครับน้ำในทะเลก็ดีน้ำในแม่น้ำก็ดีมีสัตว์อะไรอยู่ข้างล่างไม่เห็นนะครับจากเกิดเองก็ดีนะครับ ถ้าเป็นแหล่งน้ำ ไม่ควรไว้วางใจนะครับ ราชกุลราชตระกูล นะครับราชตระกูลก็หมายถึง นะพวก ทำงานราชการอะไรต่างๆนะครับดีกับเขาก็ดีผิดพลาดแต่เขาอาจจะคอขาดนะครับ นะเหมือนพระเถระรูปหนึ่ง ไปวางใจพวก สนมใช่ไหม ตัวเองนั้นไปตัดต้นไม้ของใครครับ ไปตัดไม้ในวัดไม่ยอมบอกสงฆ์ ให้คนตัด เทวดาก็โกรธสิโกรธจิ๊บเป๋งเลยจะพัดข้ามเลยว่าเราฆ่าเองก็ บาปกรรมอีกอ่ะยืมมือพระราชาดีกว่าเว้ยแกก็ออกแผนนะ ไอ้เทวดาก็ออกแผนก็มานิมิตให้พระ บอกอะไรก็ถูกหมดนะเหมือนบอกหวยถูกเงี้ยถูกหวยเงี้ยนะครับ นะไอ้นู่นจะเป็นไอ้นี่ไอ้นี่จะเป็นอย่างนั้นพระก็เบอร์ห้าบ้าเห่อสิครับนึกว่าตัวเองมีของขลังของดีสงสัยเรานั่งสมาธิหรือว่าเราอยู่ที่นี่ได้ญาณพิเศษอะไรประมาณนั้นอ่ะ ใครมาก็ทัก ถูกหมด จนแกมั่นอกมั่นใจว่าแกมีของดีนึกว่าตัวเองมีของนะครับ วันหนึ่งพวกนะพระสนมพระราชาก็มานะแกก็บอกเฮ้ย นะเมื่อคืนเนี่ยอาตมาเห็นอีก7 วันพระราชาจะได้สวรรคต พวกสนมก็พากันร้องไห้ร้องห่มสิกลับไปบอก พระราชา นะพระราชาก็ คนเกิดทีนึงก็ตายทีเดียวนะเกิดทีเดียวตาย ทีเดียวไม่กลัวตายก็ตายนะ แต่เดี๋ยวถ้าไม่ตายเป็นเรื่องนะนับไปเลยให้คนนับเลย7 วัน นับไปนับมาวันหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันหกวันเจ็ดเอาแถมให้อีกวันหนึ่งเอา ถึงวันที่8ก็ยังไม่ตายไปจับพระเถระมาตัดแขน ตัดขา นะเป็นพระอยู่ดีๆนะโดนตัดแขนตัดขานะทำเป็นหัวดีนะครับนะเวลาเทวดาอยากให้พระอยู่ที่ไหนนะ พระไปนั่งไม่ยอมแผ่เมตตาใช่ไหมครับ เทวดาก็แบกบอกให้มานิมิตให้บอกหวยชาวบ้านเลย ถูกคำงวด2 งวดนะครับเดี๋ยวจะเบื่อหวยก็มาไล่เอง เทวดาต้องไล่เองไหมครับ เจ้ามือหวยไล่ตึ๊บเอง <laughs> นะปดันพลาดนะครับอย่าไปเบอร์5บาเหอนะครับนะเบอร์5บาเหอคุณไม่มียานมีอะไรพิเศษมาแต่ไหนนะครับไปบอกหวยเขานะเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวโดนจนได้นะครับบางทีเทวดาเขาหมั่นไส้เขานะครับนะ เมื่อเรื่องนี้กันเทวดาหมั่นไส้พระนะครับ ไปอยู่ที่ไหนนะครับอย่าลืมนะพุทธเจ้าสั่งไว้ว่าไงก็ทำตาม ที่พุทธเจ้าสั่งนะครับนะ สงดา หน้า นุษอย่าลืมแผ่เมตตานะครับสงดาหน้านุษนะอันนี้ก็คือเป็น7สิ่งที่ไม่ควรไว้วางใจนะครับนะอยู่ในสุโพธาลังการะนะครับนะ ในปริเฉทที่2นะครับ นะ ความคุ้นเคย นะ <coughs> นะ หญิงทั้งหลายก็ดีคนชั่วทั้งหลายก็ดียาพิษก็ดี สัตว์มีเขี้ยวมีเขา นะโรคภัยนะแม่น้ำหรือว่าแหล่งน้ำ และราชกุลนะ ย่อมไม่สมควรนะ <coughs> อันนี้จำมานะครับ อันไหนที่มันพอระลึกได้สิ่งเหล่านี้ครับเราท่องไว้มันก็คอยเป็นเครื่องเตือนใจนะครับจำสั้นๆกับหญิงชั่วพิษเขาโลกน้ำชานะ อ่ะวันนี้ คงสมควรแก่เวลาเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้เนี่ย มันไปยากจริงไหม คำถามเขาเนี่ยนะได้ทีละจึงไม่เป็นไรนะครับ